เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับทำเลดีด้วยติดถนน2ด้านและก็ยังมีพื้นที่เหลือๆไว้ทำประโยชน์อีกเยอะครับ ตัวบ้านสภาพดีครับ การเดินทางสะดวกสบายบนพื้นที่ 97 ตารางวา ราคาไม่แพงด้วยนะครับ 850,000 บาทเท่านั้นเอง เข้าจากถนนเส้นหลักไปนิดเดียว ถึงตัวบ้านครับติดถนน2ด้าน น้ำไหลไฟสะดวกแน่นอนครับ บ้านยังสภาพดีเลยนะครับ ราคานี้คุ้มค่ามากต่อรองได้ด้วย ห่างจากถนนสายหลัก เข้าไปแค่ 40 เมตรเท่านั้นเอง อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนบ้านโดนโอก สภาพดีเลยครับ อยู่ในหมู่บ้านแหล่งชุมชนครับ แต่ไม่แออัด มีพื้นที่เหลือๆทำประโยชน์เยอะครับ 97 ตารางวานะครับ 850,000 บาท ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงก่อนได้ครับ แปลงนี้อยู่ตำบลนาบัว อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้าครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ